สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ศึกษา ขอเชิญชวนทุกคนเข้าร่วมโครงการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม สร้าง Green School Green Community กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เพิ่มคาร์บอนเครดิต และลดสภาวะโลกร้อน พร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2565 โครงการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม Green School Green Community เป็นโครงการจิตอาสาที่กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 แห่งร่วมกันดำเนินการด้วยตระหนักถึงสภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตอยู่ของมวลมนุษยชาติ กิจกรรมดังกล่าวจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและรณรงค์ในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ และคุณค่าของสิ่งแวดล้อมที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อทุกๆคนในการที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันนะครับ อีกทั้งการปลูกป่าดังกล่าวยังเป็นการปลูกจิตสำนึกที่สำคัญให้กับผู้บริหารคุณครู และนักเรียนของกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ให้มีความรักต้นไม้ รักป่าหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างระบบนิเวศ และแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนในด้านของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ตามอุดมการณ์และเป้าหมายของการพัฒนาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยครับ 12 กันยา พุทธศักราช 2565 อย่าลืมมาร่วมกันปลูกต้นไม้กับกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 จุดพร้อมกันทั่วประเทศ และสามารถรับชมการ live streaming กิจกรรมการปลูกป่า Green School Green Community ผ่าน OBEC Channel ในการ live streaming ของโครงการดังกล่าวได้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ 12 กันยา พุทธศักราช 2565 โครงการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม Green School Green Community กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย